ครับสวัสดีครับวันนี้มา รีวิว Toyota Vios นะครับ วันนี้ รถเก๋งนะครับ เป็นตัว G นะครับตัวท็อปนะครับ รถมือเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะ รถเดิมๆแล้วครับ ยางปียี่สิบสามนะครับ ยางใหม่สีเส้นนะครับ ฟิล์ม สาม เอ็ม รอบคันนะครับ สีสันเดิมบางนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ รถขับดีภาษีหกเจ็ดนะครับภาษียังไม่ขาด สีสวยรอบคันนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับปรับข้างพวงมาลัยมัลตินะครับ รถวิ่งสองเอหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ แอร์หนาวนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็กนะครับสองลูกนะครับแอร์แบ็กคู่ครับถุงลมนิรภัย ภายในสวยนะครับภายในสวยเลย เจ้าของรักษาดีมากนะครับ กันนะครับ สวยครับประตูสวย ครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้เปิดราคาไว้ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า หก หก สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ รถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับขอบคุณครับ